ว้าว Hello ทุกคน สวัสดีนะคะ เจอกับแก๊งของเล่นของเราอีกแล้ว ว้าว ของเล่นของเรามีมากมายเลย ตัวแรกของเราเป็นเจ้าวัว จะเปิดให้ทุกคนได้ดูกัน แม่วัวดองแดงดองแดง นี่ โอ้โห แม่วัวของเราล้มไปแล้ว โอเค ถ้างั้นแม่วัวรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยว พาตัวอื่นมาเล่นด้วยดีกว่า ตัวต่อไปเป็นเจ้า buffalo Yellow buffalo นี่ นี่นะคะ โอ้ เดินไปอย่างไกลเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่ของเราดีกว่า เจ้า Rabbit White Rabbit จะกระโดดได้ไหม โอ้ว้าว ไปแล้ว เดี๋ยวเราให้เจ้า elephant ไปตามดีกว่า นี่ Elephants Rabbit อู้ว้าว เจ้ากระต่ายน้อยกระโดด เก่งเลย นี่มาหาเพื่อนเร็วๆ ว้าว มาแล้วนู่นทุกคนอีกตัวหนึ่ง เจ้าช้างก็มาหาเจ้าควายแล้ว ไปแล้ว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย